อนาคตมืดมนแมนยูพร้อมเจรจาทุกสโมสรที่สนใจอันโทนีนะครับปีกชาวบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้นะครับหลังจากทัพผีแดงพูดคุยกับหลายๆสโมสรที่สนใจอยากจะได้นักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับโดยอนาคตของเดอะมูนนะครับไม่มีความแน่นอนเนื่องจากว่านักเตะไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับทำให้มีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องว่าเขาอาจจะโบกมือลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเร็วๆนี้นะครับโดยสกายสปอร์ตสื่อดังในอังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้พูดคุยกับหลายๆสโมสรที่แสดงความสนใจอยากจะใช้บริการสตาร์ชาวบราซิเลียนและก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่นักเตะจะย้ายแบบยืมตัวนั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้ฮะสโมสรที่ให้ความสนใจอยากจะได้ตัวอันโทนี่อย่างจริงจังก็คือเรอัลเบติสครับซึ่งกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งปีกคนใหม่มาแทนอาซานเดียวปีกดาวรุ่งทีมชาติสเปน U21 ที่ย้ายไปเล่นให้กับโคโมด้วยราคา 12 ล้านยูโรนั่นเองครับทั้งนี้อันโทนี่ครับมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2027 โดยในฤดูกาลนี้นะครับเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแค่ 6 แมตช์โดยที่ยิงประตูแล้วก็แอสซิสต์ไม่ได้เลยนั่นเองครับแล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์บอลเดี่ยวด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ